กินข้าวมาปาร์ตี้กันเบาๆ แล้วก็ให้สาวๆนอนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบน
จะมีสมาชิกใหม่ของบ้าน
จะได้อุ้มหลานเหรอ อันนี้เอาจริงๆเหรอ นี่พูดจริงๆเหรอ
ทำอาหารมันก็ต้องมีศิลปะนิดนึงป่ะ
ไม่มีอาหารเอาไว้กิน
ไม่เพราะว่าอันเนี้ยที่ไอพูดว่า
พี่ฟางทำไมไม่ใช้อะไรหนีบหน่อยแม่
มันโดนความร้อนนะเชื้อโรคก็ตายแล้ว
อ้าว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ TGIF ทุกคน แฟนๆ TGIF ทุกคนต่างหากเออ เทปนี้จะเป็นการชวนเพื่อนๆ ห้า สาว สี่ สาวสิ เทปนี้จะเป็นการชวน สี่ สาว TGIF นะคะ มาที่บ้าน กินข้าวมาปาร์ตี้กันเบาๆ แล้วก็ให้สาวๆนอนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนว่าใครจะนอนห้องไหนยังไง แต่ว่าอันนี้ดูข้างล่างก่อนละกัน อันนี้เนี่ยเหมาะมาก ต้องมาตรงนี้ก่อนเลย เรียกว่า พราว Corner เราจะเตรียมไว้ให้น้องพราว พราวอาจจะอยู่ตรงนี้ ฟาง หลิน เตย เออ แล้วเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้เอง แล้วทำอะไรรู้ปะ เล่นไพ่ <laughs> คือจริงๆอะเทปนี้อยากให้มันเป็น feel แบบสนุกสนานมาก เป็นการ เหมือนส่งท้ายปีแล้วปะ ไปกันมาหลายที่แล้วตั้งแต่เปิดซีซั่นสามมา แต่ว่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาส่งท้ายปีด้วยการ ให้เพื่อนมาอยู่ที่บ้าน เป็นปาร์ตี้เล็กๆที่บ้าน อันนี้ก็รอสาวๆอยู่ สาวๆแยกกันไปมีภารกิจของตัวเองนะ พี่หลินกับพี่ฟางไปซื้อของข้าวของวัตถุดิบต่างๆนานา ส่วนเดี๋ยวพี่เตยกับพี่พราวเนี่ยเขาจะมา จะมากางเต็นท์ ซึ่งงงมากเพราะว่าบ้านก็มีห้องให้นอน แต่อยากกางเต็นท์อ่ะเดี๋ยวเราจะรอดูว่าแบบสาวๆจะแบบทำยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้ขึ้นมาจริงๆตรงเนี้ยจะต้องมีต้นไม้นะคะ จินตนาการว่ามีต้นไม้แต่ตอนนี้ เอาต้นไม้ รบกวนใส่ใส่ต้นไม้ให้หน่อยเป็นต้นเออหนวดปลาหมึก แต่ว่าตอนนี้น้องไปอยู่ข้างนอกเพราะว่าต้องได้รับแดดบ้าง ฝากวาดหนวดปลาหมึกด้วยนะ แต่เป็นหนวดปลาหมึกปกติไม่ได้หนวดปลาหมึกด่าง <laughs> ไปดูห้องเล็กก่อนเลยดีกว่า จริงๆห้องนี้แอบนึกถึงหลินเหมือนกัน ห้องนี้เป็นห้องเล็กค่ะ จริงๆแล้วก็คือเป็น feel ดูแบบผู้คงแก่เรียน ผู้ที่อยากจะอ่านหนังสือ อ่านได้นะคะ เรายังไม่เคยอ่านเลย หนังสือจริงหนังสือจริง ห้องนี้จะเป็นห้องที่เราใช้บ่อยที่สุดเลย เพราะว่าเริ่มแรกตอนที่ทำอ่ะคือแบบกะจะอยู่ห้องนี้จริงๆกับพี่ว่าน ก็เลยแบบบิวทุกอย่างเอาไว้ แต่สุดท้ายก็ อะไรวะ
สิ่งนั้นมันดึงดูดตามาก
หนูกลัวพัดลมใช่ปะด้วยความที่แอร์มีอยู่ตัวเดียวแล้วมันมีกั้น partition อย่างเงี้ย ก็เลยต้องมีพัดลมในการให้มาตรงเนี้ยมัน flow ค่ะ แล้วแต่เลยว่าใครจะจับได้นอนกับใครหรือใครอยากนอนกับใคร ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยสาวๆฝั่งที่ไปอตกเนี่ย หลินกับฟางเป็นยังไงบ้างเนาะ
เย้ สวัสดีค่ะ ก็คือเขาให้เราสองคนมาเพราะว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคนที่แบบทำอาหารเก่งที่สุด
มาก
ไม่แล้วคือวันเนี้ยอะต้องหันมาอีกเดี๋ยวหน้าไม่สวย โอเค ก็คือ
หลินไม่ค่อยบล็อกนะปกติอะ
ไม่ค่อยไม่ค่อย
โอเค
มันอยู่สองคนไง มันก็ต้องถือว่าวะ
ถือให้
ก็คือ ก็คือเราอะคิดมาแล้วว่า
แต่แขนฉันสั้นอะ
ว่าพี่ฟางอะไม่ค่อยได้ทำอาหาร
เหรอ
ก็เลยคิดว่านานๆทีทำน่าจะแบบ
อืม
แบบทุกคนซาบซึ้ง
ซึ่งเมนูวันนี้ยากมาก
มาก
มากมันก็คือเอ่อเอาของมาเสียบไม้นะคะ
ภาษาไทยเรียกว่าบาร์บีคิวค่ะ
ภาษาบาร์บีคิวภาษาไทยเหรอ
มันมีภาษาอื่นปะ
มีปะ
เนื้อสัตว์เสียบไม้ย่างนะคะ
<laughs> เออ
บาร์บีคิวต้องใช้อะไรหมูนี่ปะ
เราไม่หาหมูเพราะมันจะต้องมีแบบเสียบไม้แล้วก็มีแบบที่เป็นย่างแบบเป็นสเต็กด้วย
หรือจะไปซื้อผักก่อนมะ
ผักแม้พวกแบบเขาเรียกว่าอะไร
ผักบาร์บีคิวสับปะรดต่างๆคุณ
ใช่ นี่นี่เนี่ยมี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 เขาเรียกอะไรพริกหยวกวะเขาใส่พริกหยวกวะ มะเขือเทศเป็นแบบไหนเป็นลูกๆงี้นี่อันนี้เนาะ <laughs> อันนี้ได้ค่ะมันต้องเสียบไม้ละอันหรือว่าไงครึ่งหนึ่งเท่านี้ละ
ไม่มันต้องหั่น
เท่านี้ละกัน
โอเคนะโอเคนะนะ
โอเคเธอใส่ไหมหอมใหญ่
หอมใหญ่ เป็นทางภาพไง
หอมใหญ่ ทั้งภาคเปิด
พริกหวานนะแป๊บนึงนะ
ได้ ก็ได้
เอาสีนี้ก็ได้จะได้สวย
ก็ได้ได้ค่ะ
อ่าสวยงามได้ได้ได้
อ่ะอ่ะ ได้เลยค่ะ ก็คือพวกเราสองคนนะคะก็รับหน้าที่มาเดินตลาดแต่ว่าจะมีอีกสองคนที่อายไม่ใช่
ไม่ใช่พาวกระเตยใช้แรง
เออ ใช่
เพราะว่า
ในการกางเต็นท์
สวยอย่างเดียวก็เลยต้องใช้แรงด้วย
อ๋อ เป็นคำคล้องจองที่มันดูไม่ค่อยคล้อง
งงปะ ยังไงวะ
เอาพี่อายแล้วมาช่วยแต่ยกหน่อยหนักมากแม่
เฮ้ย เตยแล้วโหอะไรวะเนี่ย
อันยองมาแล้ว
หนักมากเลยเนี่ยแล้ว
ว้าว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 ฉันจะช่วยใครก่อนดีวะเนี่ย
ช่วยเตยช่วยเตยช่วยเตย
อ่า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 
ไม่แต่จะบอกว่ารู้ยังว่าที่บ้านมีห้อง
รู้แต่ก็คือมัน feel feel ไงก็อยากจะกางเต็นท์บ้างอะไรบ้าง
ฟิวเหรอ ตรงนี้ได้ไหม
ได้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เหมือนแบบ เหมือนเตยไม่ถามฉันอะว่าอยากจะกางเต็นท์หรือเปล่าอะแต่เหมือนฉันต้องรับบทมากางเต็นท์กับเขา
ไม่แล้วหูคุณพี่
อะไรนี่ได้รับบีบจากทีมงาน <laughs> เรื่องกางเต็นท์
ใช่ไหมล่ะก็ต้องกางเนี่ย
แล้วใครแล้วใครนอนเต็นท์
ไม่มีเตย
เมื่อกี้
ฉันเอาของมาเยอะมากเลยนะเขาอวด
ไม่เธอชอบถ่ายรูปเธอต้องนอนเต็นท์
เกี่ยวยังไงอะ
เธอจะได้ได้ภาพสวยๆไงคุณ
หรอ
คืออะไรนะ
ผู้ชมคะให้ดูเลยว่าใครพร้อมที่จะนอนสุดดูจากสภาพตอนนี้
กดโหวตค่ะ เขามีมาให้มานอนวันนี้รายการนอนบ้านเพื่อนนะรู้ยังเออ
เอาเหรอ อ่าโอเคโอเค
นอนบ้านเพื่อน หน้าหนูดูเคยไหมคะ
เอ้ยแต่เคยสิแต่เคยไปออกกับพี่ปากไง
ไปไหนอ่ะ
ไม่บอกหรอก
เฮ้ยฉันก็เคยนะ
อยากรู้ว่าดิ
อยากรู้
ไปดู normal to สิ
เฮ้ยโฆษณาด้วยอ่ะ พี่พี่เตยต้องกวาดไปนู่นกวาดไปนู่น
ทำไมอ่ะ
เขาอยากให้ข้างหน้าไงนี่ข้างหน้านี่ไง
ข้างหน้าทางนี้ก็ข้างหน้า
เอ้างั้นก็ได้หมดอะ
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะบายมา
ใบเบิกตัวช่วยแล้ว
บาย แล้วอันนี้คืออะไร นี่อย่างงี้อย่างงี้
อันนี้เป็น
เป็นอะไรดีอีก
เด็กฉันเคยเป็นดรัมเมเยอร์โรงเรียน
นี่ก็ดำไม่เยอะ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 
ไม่ฉันฉันได้แค่นี้
เอาเหรอ
เออ มันก็อย่างงี้
เราก็ได้กันเหมือนกันนะ
ตอนนี้ก็เดินมาจากอตกนะมาจนถึงบ้านอาย
<laughs> คือมากเดินเดินตั้งแต่ผักฟ้าสว่างจนตอนนี้คือมาก
เหนื่อยมาก ใช่
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
เป็นไง
เหนื่อยมาก
เฮ้ย
พร้อมยัง
แก๊งใช้แรงงานเหนื่อยไหม
พร้อมยังพร้อมมาสลับเวรกันหรือยัง
เหนื่อยมาก
ไม่เอาจริงเอาจริงนะขอถามนิดนึงใครมันเป็นคนคิดธีมเนี่ยทำไมอ่ะไม่แล้วใจฟังนะอ๋อทีมกางเต็นท์คิดว่ากางเต็นท์ไงหรือปะเต็นท์แบบ
ทำไม
พึบแล้วมันออกมาเหมือนตอนเด็กๆอ่ะ
อ๋อแบบโยนนี่เหรอ
ไม่แล้วคือหมายถึงว่าเต็นท์เนี่ยเราเราจะเข้าไปอยู่ในเต็นท์นี้หรือยังไงนะ
หลายๆราคา ก็เราจะนอนกันในเต็นท์ไม่ใช่เหรอวันนี้
ใช่ปะ
แต่แต่พี่ไอายพูดหลายรอบเลยนะว่าเขามีห้องนะ พี่ไอายพูดหลายรอบว่าเขามีห้อง
เพื่อนๆอยากจะให้นอนที่ไหนคะกดหนึ่งนอนเต็นท์กดสองนอนบนห้องแต่พอรายการออกไปแล้วก็คือ
แล้วประเด็นก็คือ
กดสามคือตกลงคือยังไงก่อนฮัลโหล
กดสามคือ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
คือรู้ว่าวันนี้จะมาทำบาร์บีคิวแล้วก็กางเต็นท์นะ feel เราอ่ะก็คือคิดว่ามันเป็นเต็นท์ที่แบบมันกางง่ายๆไม่เห็นต้องตอก
เฮ้ยโคตรจริงจังตอนแรกถึงถามไงว่าแบบเอาดีๆบอกว่ามีห้องให้นอน
อ๋ออ๋อทีมทีมงานบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ทีมงานนอนตรงนี้
อ๋ออ๋อหมายถึงเรานอนบนห้องอันเนี้ยที่ทีมงาน
ใช่ใช่อ่าโอเค
ไม่
เข้าใจ
โอเค
บอกจะได้กางให้ตึงกว่านี้โ
แล้ว
เอาจริงๆอยากรู้ว่ามีไฟไหมคะทีมงานมีไฟอ่ะเราหรือว่าเราถ่ายกันตรงนี้ก็ดีนะ
ถ
หมายถึงว่าเขามีไฟในการทำงานไหมอย่างเงี้ยหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ ไฟแบบไฟให้แสงสว่างสิ
อ๋อ
ใครทำกับข้าว
แก๊งเซตเต็นท์กลางเหมือนเดิม
เย้
แล้วคือฉันทำกับข้าวเหรอ
คือเสร็จแล้วนะ
ก็
เต็นท์น่ะเสร็จแล้วนะ
ก็คือเธอต้องการเก้าอี้ด้วยมันมีแค่สองตัวไงแล้วเราก็ต้องแบบว่า set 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 เตาตรงนี้ ทุกคนคะขึ้นภาพ reference ให้หน่อยว่าปาร์ตี้จะเป็นวันนี้
ฮะ
ก็คือพวกเธอต้องจัดให้ได้ตามนั้นมีเต็นท์ใช่ไหมแล้วก็มีเตาแล้วก็มีเก้าอี้แล้วก็มีไฟ
เซ็ตน้ำพุให้ด้วยนะ
เซตแบบเหมือนกับปาร์ตี้แล้วก็มีมีโต๊ะที่แบบเอาไว้วางอาหารสลัดใดๆไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวมีจ้างไปจ้างเดี๋ยวจ้างคนเดี๋ยวจ้างคนมาเดี๋ยวหนูโทรมันมีจ้างไหม จ้างคนมาดีกว่า
<laughs> ใช้เงินแก้ปัญหา
จ้างทีม setting เลย
ไปอ่ะไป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 เดี๋ยวเขาจัด
เอาไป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 
อ่ะไปไปสรุปดิฉันทำ
ไม่ได้
พี่พี่อายพี่อายพาเข้าเข้าเข้าบ้านหน่อยค่ะ
ต่อเหรอ
Welcome จ้าเชิญมาทำครัวกันนะคะเพื่อนๆ
ครั้งแรกที่มากับพี่อายบ้านพี่อายอ่ะ
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะทำไม หลบอะไรอ่ะ
บ้านเนี้ยคนเยอะ
เป็นอะไรอ่ะ ไม่ต้องหลบ
กำลังจะมองใต้โต๊ะ
ไม่ต้องหลบ
ตอนแรกอะ เมื่อกี้ก็คือ
บทเยอะมากเส้นเรื่องตรงนี้เยอะมาก
เมื่อกี้เดินเข้ามาแล้วก็แบบคิดในใจว่าแบบทำไมแบบบ้านเรียบร้อยแล้วก็เลยกระซิบกับหลินหลินบอกว่าอ๋ออ๋อเขาต้องเอาของไปซ่อนสิเขาถ่ายรายการมันเนี่ย
ว่า ไม่เฉลยเลยบ้านนี้ไม่มีคนอยู่
เอา อ่ะแล้วเธออยู่ที่ไหนอะ
ฉันอยู่อีกหลังนึงข้างหลัง
บ้านนี้คือเป็นบ้านแบบสตูดิโอ
บ้านทำกันบ้านทำการแสดง
ทำงานแสดงเหรอ
บ้านทำการแสดงแล้วคุณเนี่ยเป็นไร แล้วคุณรู้เป็นอะไร
เช็คเช็คของ มันต้องมีสักลิ้นชักหนึ่งที่ไว้เก็บของลง
นี่เขาเฉลยแล้วเขาบอกว่าบ้านเนี้ยไม่มีคนอยู่ก็คืออันเนี้ยเป็นโซนรับแขกเพราะฉะนั้นบ้านจริงของเธอมีครัวไหม
เขาเฉลยแล้ว บ้านจริงฉันก็ใช้ครัวตรงนี้กับครัวข้างหลังของออฟฟิศซึ่งมันจะจริงกว่าจะอยู่บ้านนั้น
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือถือว่าเป็นบ้านจริงแต่เป็นบ้านที่ไม่ค่อยได้ใช้ถูกป่ะ ใช่ไหมอายเน่
มันมันยากจังวะหมายความว่า
แล้วแล้ววันปกติเธอมานั่งที่นี่บ้างไหม
มานั่งได้อย่างเช่น
อ่ะก็บ้านจริงไง
แค่มันเอางี้ไม่ได้นอนที่นี่
เออเพราะฉะนั้นน่ะบ้านเนี้ยมันคือบ้านที่ใช้จริง
ทุกอย่างตรงนี้ได้หมด
เอาจริง
แต่ไม่ใช่เป็นบ้านที่
มีเทปที่เขาคุยกันแค่นี้ได้ไหมแบบเทป
บ้านจริงบ้านปลอมเนี่ยบ้านจริงบ้านปลอมเนี่ยยายฟางคือเขาเป็นอะไรกับฉันมากไหมไบร์ทถามหน่อย
ไม่
ถามหน่อยงง
งงเหมือนกัน
ฉันงง
ก็ตอนแรกเธอพูดว่าอ๋อบ้านเนี้ยมันคือแบบบ้านปลอมเธอ
งงเหมือนกัน
บ้านปลอมบ้านปลอมคืออะไรอีก
ก็บอกว่า
เอ้ยแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ก็โต๊ะโต๊ะเหมือนกัน
แล้วกลางกี่โต๊ะอะคะ
สองโต๊ะแต่ว่ามีก็จะเป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
นั่นมันสามโต๊ะ
โต๊ะตึงโต๊ะ
โต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงโต๊ะตึงตึง ได้ปะ
โอ้ย เตรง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 
เตรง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 
เตรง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  อ่ะพี่เตยนี่
เสร็จแล้วเหรอ
นี่ไงเสร็จแล้วนี่อ่ะ
เสร็จแล้วจริงเหรอ
เก่งมาก เราเก่ง มืด
มืดเนาะเราต้องการไฟเนาะ
ใช่
เราต้องการไฟให้กับใจของเราเอง
ใช่
สามสี่
หนึ่งสอง
อย่ามา
เล่นกับไฟ
เติร์ดเติร์ดเอาเอาเอาไฟเอาไฟจริงๆเอาไฟ
อ๋อเอาไฟนี้ เตย
พร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะพร้อมเธอดีดเดี๋ยวดีดไปพร้อมกัน
ใครดีด ดีดพร้อมกันดีกว่า
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เป็นไง
เป็นไงคะ
ความจริงคือเมื่อกี้จะดีดเรียกไฟ
ใช่แต่เราได้
ดีดเรียกสถานที่ได้ฝน
ได้ผลแทนนะคะตอนนี้เปลี่ยนจากบาร์บีคิวข้างนอกไปเป็น ทำอาหารในครัวค่ะไป
ใช่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำแบบว่าผัดผัด
เธอไม่จีเอาอะจีมันก็ได้นะ
ไม่รู้ก็ลองดูเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วเนี่ยได้ยินไหมคะเสียงฝนหนักมากไปค่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะปะปะ
วัตถุดิบทุกอย่างคือเสร็จ
ต้องเป็นโชว์แบบนี้เนี่ย
พร้อมที่จะเป็นบาร์บีคิว
เจอไหม
แต่ตอนเนี้ย มันแปลงร่างแล้วอะคือมันต้องเป็นอันเนี้ยเพื่อนๆ เพราะว่า
อ่ะหมายถึงว่าแบบ
ฝนมันตกไง
สิ่งนี้ดี
เราเน้นอร่อยหรือเราเน้นอิ่มถ้าเราเน้นอิ่มก็กินเอาทำไงก็ให้สุกแล้วก็กินแล้วก็จบแต่ถ้าเราเน้นอร่อยเราต้องค่อยๆทำ
สรุปเมนูกันได้หรือยังคะว่าจะ
ถึงไหน
เอาไม่
เปลี่ยน
แล้ว
กำลังคุยกันว่าจะเน้นอร่อยหรือเน้นอิ่ม
เป็นอะไร เราเน้นอิ่มแล้วก็อร่อยได้ไหมคะ
แล้วก็จบ
คือพอยอะมันต้องเปลี่ยนเมนูเลยเว้ยเพราะว่าเพราะว่าฝนมันตกแล้วเมื่อกี้เตามันติดแล้วแต่ตอนนี้เตามันก็
ทำไมอ่ะ
มันก็ไม่ต่างนะ
ไม่ติดแล้ว
แต่พี่ไอมีเตาอบ
พี่อาย
แต่ตอนนี้ไอเนี้ย
หมายถึงว่าเมนูมันไม่ต่างเพราะเมนูเมื่อกี้มันง่ายมากมันแค่ให้สุกแต่สุกด้วยเตา
เตาถ่านเตาอะไรก็ตามอันนี้ก็สุกด้วยเตาแก๊สก็เหมือนกันแค่เอาไปวางบนกระทะ
ใครทำกับข้าวเป็นบ้างยกมือขึ้น
ไม่จะถามเฉย
มันใส่ปะ
ไอ้หลินไม่ยอมยก
ทำไมวะ
เธอทำได้
ยกด้วยกันเด้
ขอขอถามได้ป่าวว่าตอนแรกบาร์บีคิวเราจะใช้ซอสอะไร
ซอสบาร์บีคิว
ทำบาร์บีคิว
ก็เนี่ยเราก็ทำแบบเดิมได้ไหมอ่ะก็แค่ใส่ลงไปอาหารลงไปใส่ซอสบาร์บีคิวรอสุกก็จิ้มกิน
อ่ะได้
อารมณ์แบบว่า
สุดๆตอนเนี้ย
โคตรแบบว่าเยอะ
แค่นั้นเองไม่ต้องแค่ไม่ต้องเสียบไม้มันเร็วกว่าตั้งเยอะ
ใจเย็นคุณแม่
ไม่แต่ทำอาหารมันก็ต้องมีศิลปะนิดนึงป่ะ
ไม่มีอาหารเอาไว้กิน
เพราะเราคือ
อ่ะตอนเนี้ยทำเลยตอนเนี้ยสิบนาทีละทำทุกอย่างเลย
หิวมากมากอ่ะหิวมาก
ไข่เจียวไปเลย
ไข่เจียว
มาก
ค่ะ
เด็กๆทำอาหารค่ะเร็วๆ
เวฟเลย
ใครไม่ทำครูจะตี เวฟอยู่ข้างนอกเวฟอยู่ข้างนอก
เวฟเลยเดี๋ยวฉันไปเวฟก่อน
ดีไหมดีกว่าไหม
ได้ยังไงก็ได้ฉันได้หมด
เมื่อกี้หายไปนานคือไปทำอะไร
ไม่ไปเวฟมาแล้วแล้วมันไม่
ละลายน้ำแข็ง
work
ไม่เพราะว่าเนี้ยพี่ไอพูดว่า
พี่ฟางทำไมไม่ใช้อะไรหนีบหน่อยแม่
มันโดนความร้อนนะเชื้อโรคก็ตายแล้ว ทุกคนความร้อนเตาอบมันเกินร้อยองศาเปล่า
และแล้วความชุลมุนวุ่นวายของเราก็อยู่ตรงหน้าของเราแล้วค่ะ
เก่งมากผมมือเพื่อนผมมือเพื่อนเพื่อนหลิน
ไม่น่าเชื่อ มันมันดูดีมาก
ที่สุด
ดูดีมากมาเราเริ่มทานกันเลยไหมอยากรู้
อะไรนะ
ไม่นาน
ว่าแต่ละคนเนี่ยไปทำอะไรกันมาบ้างในปีนี้ปีที่ผ่านมา
อ๋อคุณพี่เขาตัดเข้าเรื่องเลย
ตัดเขาเรื่องเลย
โอเค
ตัดเลย
ดีดี
ไม่ชิมอาหารแล้วบอกรสชาติสักหน่อยเหรอหรือ
คุยไปกินไปคุยไปกิน
กินไปคุยไปกิน
หรือว่าเธอ
ไป
ไป
รู้ว่ามันจะรสชาติแบบไหน
ไม่ไม่เราคุยไปกินไป
ไม่เฮ้ยมันอร่อยคุยไปกินไปคุณพี่
อ่ะอร่อยอ่ะอันไหนอันไหนอันไหนเนื้อกินเนื้อ
เออ อันไหนจะเริ่มที่ใครใครจะเล่าก่อน ใครจะเล่าก่อนว่าแบบ
อ่ะฉันเล่า
จากด้านซ้าย
ปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ก่อนฉันเล่าก่อน
จากด้านซ้าย
อ่ะเล่าไปก่อน
ก็ได้ปีเนี้ยเป็นปีที่แบบกลับมาทำงานแสดงแล้วก็แบบมีถ่ายซีรีส์
อืม
แล้วก็แบบว่าได้แบบพักผ่อนได้แบบว่าจัดห้องใหม่ต่างๆนี่ก็รู้สึกว่าแบบสนุกมากขึ้นแล้วก็มีการแบบว่าแบบหาคนมาดูงานเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวฉันอ่ะอาจจะชวนพวกเธอมาซึ่ง
อืม อืม
ไม่รู้ว่าขายผ่านมานะแป๊กขายผ่านนะ
ยังไงซิยังไงซิ
อะไรอ่ะ
เขาเปิดคลาสจัดดอกไม้
เออเฮ้ยน่าสนใจ
จริงเหรอ
เป็นแบบซีรีส์เลยนะ
เธอเคยชวนฉันแต่ฉันไม่ว่าง
อ๋อคือจะทำเป็นคลาสจัดดอกไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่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 อยู่แล้วฉัน
ที่ไหนที่ห้องแกเหรอ
ห้องฉัน
กับเพื่อนๆในในคนรู้จักหรือว่าเป็นคนทั่วไปเลย
ตอนเนี้ยเป็นคนรู้จักกันอยู่
อ๋อ
แต่ก็
ตอนนั้นไม่ตอนตอนหลังจากนั้นไม่รู้จักแล้ว
แต่หลังจากจัดแล้วไม่รู้จักแล้วนะ
รู้ก่อนรู้ก่อนรู้ก่อน
หลังจากไปห้องอะ
ขอซ้อมกับคนรู้จักก่อนไง
อ๋
อ่า
เออ
ก็คือถือว่าหลินเนี่ยได้เป็นปีที่ได้กลับเข้ามาดูแลในใจตัวเองจริงๆ
อ หนูนั่งตรงนี้ได้ปะ
ได้ปัดฝุ่นความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบจริง
ใช่อยากทำอะไรอยากทดลองใช่ประมาณนั้น
ไกลฟัง
ๆอ่ะเราพี่ฟังพี่ฟัง
อ่ะพี่ฟังพี่ฟัง
จะกิน ว่า ก็ปีนี้อ๋อได้ทำนี่ถ้าคิดว่าเป็นอะไรที่ในที่สุดก็ได้ทำสักทีคือคอนเสิร์ตกับมิกาเซ่
อ่า
อืมฉันรอคอยมานานมากเลยอ่ะ
แล้วเธอก็ไม่ไปอ่ะ
มันไม่ว่างแล้วฉันอะก็ปรึกษาเขาเรื่องฉันอยากอยากได้บัตรด้วยแบบซื้อบัตร
หนูไป
อ๋อใช่
ไม่ทัน ฉันก็เลยดูใน
มันมีแอปมัน
ไลฟ์
ออนไลน์
มีแอปเออ
เอออะไร
มันก็ feel ไม่เหมือนเพราะว่าถ้าไปถึงปุ๊บวันรุ่งขึ้นเธอก็จะพูดไม่ได้อีกสามวัน
เออ ฉันเข้าใจ
คอแตก
เพราะว่าคอแตก
เขาคอแตกจริงๆดิฉันไปคือคอแตกร้องได้ทุกเพลงร้องไห้ด้วยแบบอินมากอินทุกอย่าง
อ๋อพาวไป
จริงเหรอ
ฟิน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จาก ทีเจ เอฟ นะคะ
ขอบคุณค่ะดีเจค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่หนูคอนเสิร์ต บี ที เอส ยังไม่จบพี่มาหาพี่เลยนะเนี่ย
อุ้ยรู้ไหมทุกคนพาวบอกจะมาตั้งนานแล้วแต่ว่าพี่ฟังฟังแป๊บนึงแป๊บนึงดู บี ที เอส อยู่บอกฉันจะเล่นแล้วนะ บี ที เอส ยังไม่จบเลยอ่ะ เออ
แต่ก็รักคุณพี่ไง
ฉันอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือวันนั้นจะออกงาน
ช่างหมดประเทศค่ะ
เพราะว่าไปอยู่ที่
ไปกองอยู่งานนี้ค่ะ
ใช่ใช่จริงๆ
ไม่แต่ว่าช่างครึ่งหนึ่งคือประกบศิลปิน
หมด
แต่ช่างอีกครึ่งหนึ่งก็คือมาดูเพราะว่ามีหลายคนมากไม่ยอมไม่รับปกติคือคนที่แบบแต่งบ่อยๆทำผมบ่อยๆก็แบบส่งไปว่าโอ๊ยวันนี้ว่างไหมแบบเธอขอโทษจริงๆนะวัน
อ๋อใช่
ฉันซื้อบัตร
นี้ฉันไม่รับฉันซื้อบัตรไปแล้วเออไม่รับ
อ่ะของเตย ในปีนี้นะสิ่งที่แบบ ชัดเจนที่สุดก็คืออาจจะไม่ใช่เรื่องงานอะไรขนาดนั้นแต่เป็น
มีลูก
อย่าบอกนะ
ใช่
ประกาศวันนี้แหละ
ไม่รู้จะไปต่อยังไงเลยไปต่อไม่ถูกก็คือไปมีสมาชิกใหม่ของบ้าน
มึงจะได้อุ้มหลานเหรอ
อุ้มไปแล้วด้วยจริงแล้ว
อะไรอันนี้เอาจริงๆเหรอนี่พูดจริงๆเหรอ
บ้า
เตย เตย
บ้า
เตย เตย
อะไรเต้บอกเต้หิวข้าวเต้หิวข้าวเลยจับบอกหิวข้าว
เดี๋ยวมันหลายรอบเอายังไงนี่ของจริงของปลอม
ก็สมาชิกใหม่ไงไข่ต้มไง
โอเค
แล้วรูปท้องทำไมอ่ะ
ก็หิวไงหิวขออยากกินด้วยก็อยากกินไม่จังหวะเมื่อกี้
เขาก็แสดงไง มันโถ ตอนแรกแซวเล่นๆแล้วมันมี moment ที่
ตกใจน้ำตาลื้นเลย
ใช่
มันมันมี
เนี่ย
moment ที่แบบเตยน้ำตาคลอแบบ
ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นแบบซ้อนแบบเซอร์ไพรส์ซ้อนอีกตลบไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรื่องจริงแล้วก็คือเตยได้เลี้ยงสุนัขที่เตยแบบอยากเลี้ยงมาแบบประมาณ สองสาม ปีแล้วอย่างเงี้ยในที่สุดเตยก็ได้เลี้ยงแล้ว
เกือบกลืนไส้กรอกไปทั้งชิ้นเลยเมื่อกี้จริงๆแบบ นั่งใกล้เตยแล้วเตยหันมองหน้าแล้วหน้าเตยแบบ
ใช่มีน้ำตาคลอ
มีน้ำตาคลอก็เตยจะบอกดีไหมแบบ
ฉันก็นึกว่าเธอจะให้เกียรติรายการแล้วก็ให้เกียรติพวกเราที่แบบมาเซอร์ไพรส์แล้วก็แบบบอกเลยอะไรอย่างงี้
เออถ้าเกิดถ้าเกิดท้องเมื่อไหร่ก็จะเดี๋ยวจะรีบบอกที่นี่ที่แรกเงี้ย
ตกใจมาก
และอีกเรื่องหนึ่งที่เตย happy มากๆเลยคือเตยได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เตยแบบเตยดีใจมากเราได้ไปเที่ยวแบบต่างประเทศไปเที่ยวที่ที่ที่เตยชอบ
ญี่ปุ่น
ใช่เพราะเตยเป็นคนชอบเที่ยวมากแล้วเวลาเราไปเที่ยวเรากลับบ้านมาเราชอบเล่าแล้วก็แชร์ให้พ่อแม่เราฟัง ซึ่งพ่อแม่เราเห็นลูกมีความสุขเขาก็มีความสุขแต่ เหนือสิ่งอื่นใดอ่ะแบบการรับรู้ในทุกประสาทสัมผัสมัน
ก็ไม่เท่ากับ
มันแบบเออมันไม่เท่ากับการที่แบบเออ มันต้องไปเห็นต้องรู้สึกต้องสัมผัสซึ่งเตยทำตรงนั้นได้แล้วเตยรู้สึกแบบ happy มากแล้วก็ดีใจมากๆสำหรับปีนี้นะคะ
เราอ่านแคปชั่นนั้นน่ารักมาก ที่อยู่แบบเขียนอะไรอย่างเงี้ย เราว่ามันแบบดีมาก
อ่ะตาหนูแล้วเหรอ
ใช่
ก็อุ๊ยปีนี้ก็ฟินนะเหมือนแบบได้ทำอะไรเยอะในสิ่งที่อยากทำได้ไปเมืองนอกหลายรอบแบบอยู่เมืองนอกแบบสะใจที่ฟินที่ฟินสุดก็คือไปปารีสกับมิลาน fashion week อันนี้เหมือนเราก็รู้สึกว่าวางแผนไว้นานกับทริปนี้เราก็แบบตั้งใจกับมันมากๆแล้วเราก็เออดีใจที่ได้ดูโชว์ตามที่แบบเราต้องการ ก็ดีใจก็คิดว่าเดี๋ยวอยากจะไปอีกเรื่อยๆถ้าทำได้
ทำได้อยู่แล้ว
ถ้าทำได้
ทำได้อยู่แล้วแค่ตั้งใจทำงาน
ใช่ตั้งใจทำงานเนาะ
ตั้งใจตั้งใจทำงาน
ทำงานเก็บเงินเพื่อเอาเงินไปจ่ายตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตั้งใจทำงานนิดนึงอ่ะตามเธอแล้วก็มาแน่
เรื่องเธอน่าสัมภาษณ์สุด
เออ
มันดูมีการเปลี่ยนแปลง
จริง
ยังไงซิ
แต่ฉันก่อนอื่นนะคือมีเตยมาคนเดียวเลยอ่ะวันงานแต่งแต่รู้ว่าเพื่อนไม่ว่างเสียดายมาก
เสียใจเหมือนกันเสียใจเหมือนกัน
ก็เลยชวนมาวันนี้ไงเออแบบอยากให้มาอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอ่ะพูดอย่างนี้แล้วเชิญเจ้าบ่าวหน่อยดีกว่า
อ่ะมาหน่อย
เฮ้ย
เจ้าบ่าวหมาดๆหน่อยดีกว่าเจ้าสาวเขานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
เพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่บ้านของไอ้มันได้คนเดียว
มันมีแบบจุดแบบระหว่างที่ขอแต่งงานแล้วเล่นใหญ่เลยโอ้โหประกาศคอนเทนต์โอ้ยข่าวลงทุกช่องคนดูเป็นหลายล้านกว่าจะแต่งงานจนถึงวันแต่งงานจริงๆอ่ะ ปีหนึ่ง
ก็เหมือนเวลานั้นคือเป็นการเรียนรู้ไปอีกแบบเหมือนเรียนรู้ของจริงแต่มันเหมือนแบบปฏิเสธแทบจะไม่ได้แล้วมันเหมือนเกือบจะมีเหตุการณ์นี้ปะ
หมายถึงไงนี่มันเรื่องอะไรช็อกเหรอ เรามีของขวัญมาจับฉลาก เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย
ตีมเขาบอกว่าของที่ต้องใช้ ในปีหน้าจำเป็นต้องใช้
หรอเขาบอกเหรอ
ไปอ่านไลน์
ไปอ่านไลน์กรุ๊ปเขาเหรอ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กูกลับบ้านแล้วกูว่ากูคุ้มแล้ว
ระหว่างที่รอสาวๆเตรียมตัวลงมาดิฉันจะทำไข่กระทะให้สิ่งแรกที่อยากทำคือ มันต้องทำยังไง ไม่ได้ขายเอากำไรแต่ขายเอามิตรภาพ
พอพอพอพี่ไอพี่ไอหนูว่าคอนเทนต์มันเกินแล้วแหละ
ครับ